ก็ได้แล้ว
ฮะ กำไรมันไม่คุ้มหรอก กำไรมัน
สู้พี่แบงค์สู้
หน้าตาออก
อะไร
กำไร
ไม่ได้ออก
กูเห็นมึงสองคนนี่แดกเนี่ยไอ้กายมึงกินไม่หยุดแดกเลย
เอา ไม่ใช้คำว่ามึง เดี๋ยวใช้คำว่ามึง
ไอ้กายคนเดียวก็แล้วกัน กินเก่งหน่อย ไม่จุกเหรอ
หิว
เอาเบิกพี่เต้ย
แล้วเมียกูมาแม่งแข่งโคตรหนัก
เอาทำไมมันเปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ยสนามรวมศูนย์มี2 7ยังไม่ได้อ่านกติกาเลยแบ่งกลุ่มเป็นไงวะแบ่งกลุ่มคือเล่นกี่เซตเซตเดียวหรือ สองเซต
แต่แล้วที่ไม่มี
สองเซต ไม่ดีเอาใครชนะแล้วนับแต้มดิบได้
สองเซต
กลุ่มสี่ กลุ่มสี่ทีได้สี่ที แสดงว่า ที บีจีกับเอ็นลบไปก่อนก็คือจบเช้าเลยว่าง่าย
ไม่ก็ จบประมาณ6 โมงเย็นทุ่มนึง เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมี N ลบอะมาเอ้ย N กับ S มาขั้นก่อนนะ หมายถึงว่ารอบแบ่งกลุ่มอะไรเงี้ยมันก็ตี N ลบไปจนจบแหละแต่ว่าพอรอบแบบ
เอสดี ไปเต็งวะ
เยอะอะเยอะเลยกูไม่รู้ว่าใครมั่งไม่
เก่งๆนั่นเลยฮะ
รู้ชื่อเออ
มีแบบมือโค้ชไหมวะ
ฮะ
ลงสอนแล้วก็โค้ช
มี
มีใช่ไหมไอ้ที่
เอเอิร์ธอะเอิร์ธก็ไป
เอิร์ธเหรอ เอาเอิร์ธก็ไปมาเล่นด้วย
เอออีกายเขาให้ ไอเอิร์ธบอกว่าคู่มันเบาเบากว่ามันมึงเชื่อมั้ย
มันคู่มันไม่ต้องมาว่ามันตีได้หมดแหละคู่อ่ะไม่ใช่หรอ ถ้าไอ้ไก่ก็โอเคไม่ได้อะไร
ก็ตรงเหมือนแล้วมือเอสนะ
กูว่าแบบมันอยู่ที่วันเลยเขาจะวัน ไม่งั้นวิวก็ชนะตลอด โอ้ มันหน่อย
แต่ว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกัน ยี่ห้อที่แบบ แบบว่าผม
ก็บอกเมื่อกี้เป็นไรเห็นลูกก่อนตอนสุดท้ายที่แบบมาแล้วก็ทำท่าไงเพราะอะไร
บอกว่ากายไม่ได้ไปแบ็คตบเลย แบบมากับตัวคือมันถ้าเกิดแบบวิ่งไปข้างหลังก็คือแบบว่ามันก็ได้แล้วไง แต่เนี่ยมันไปอย่างนี้
ไม่คือจังหวะนั้นพี่หลบให้แล้วนะต้องการต้องเข้าไปตบแล้วพี่ไม่ได้แบบ แบบเมื่อกี้แล้วตอนแรกนึกว่าหน่อยพี่ว่าพี่ไม่ช่วยทำเสียงอ๋อ อะไร
ไม่กายแบบคือแบบสองจิตสองใจมันก็ฮะปุ๊บ แล้วก็ไม่ตายอย่างนี้ ใช่ครับ ที่เดินมาเหรอ
คือไม่ได้ชอบนะแค่แบบมีอะไรก็คุยเล่นกันแซวๆเล่นๆกัน
ไม่รู้จักเหรอ
แต่จะแบบว่าไปหมดแค่ไปเลยไปเลย
ไม่หมายถึงว่า
กายก็มันเสียงเข้านะ แบงค์ แบงค์ต้องอัดเสียงปะ
เยี่ยมมากเลย ไหนขอดูรอยบอลหน่อยแล้ว ใส่เสื้อเอาที่
ไม่ได้คุยเลย
มีแล้วไม่ผิด
เนาะ
ตามไว้ แอบลบหรือเปล่า ใช่เหรอ มีอะไรกัน
มาถามว่าติดกันหรือเปล่า
เขาบอกให้เอาตัวเล็กอะ ธงอะ
เอามาสองตัวเลยบอกแล้ว
กลายเป็นบอกพี่เขาของเล็กละ
บอกแล้วบอกแล้ว
ค่ะ
ไออาร์ตมันหาว่าจะตีแบบ
เปลี่ยน
ถูกแล้ว
มันเปลี่ยนแล้วผมกลับละ
การมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้บางทีเรา
มันเลยแบบ งงว่ะ
อธิบายไปก็น่าจะเข้าใจ บางทีตรงไหนมันต้องแบบเนี่ยดู
มาฟังเซตสอง
อุ้ยกูบังเขา
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเนาะ
คือมันค่อนข้างทีมเวิร์ก มาก
หรอ
ฟินิตี้ไง
หรอ
ๆเปล่าไอ้เขาตีออก
ไอ้
ถามยัง
จองแล้ว
ถามเรายัง
เอาแล้วปวดเรื่องอะไรแล้วอะ
พี่โค้ชฟังเขาคุยกันอยู่สนุก
ก็ทำไมพี่พยายามคุยอยู่ไม่เห็นฟังพี่เลย พี่บอกว่า Infinity
อ่าฮะ
จองแล้วกายไม่ดูเลย
ขอโทษนะ
ของเรา
ขอโทษที่มาแทรก
ไม่เขาจองไม่ทีมอ่ะเขาชื่อ Infinity แล้วว่า
จอง100
นี่จองแล้วเนี่ยของเดือนห้า
เราก็ไม่ควรไปถึงให้เงินไหมล่ะ
ต้องถามดีกันแล้วเขาถามพี่คนว่าเดือนห้ายัง
ถ้าเกิด
ไว้ใจกายแก๊งไหมครับ
ก็รอดูอะไรนี้ก่อนไหมเขาส่งอะไรมาครับ
เออเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ไปแข่งอยู่ปะ
ไม่ได้ไปแต่ว่า
สวย
เห็นโหไปแข่ง6,000
ทีมน้ำเงินกับทีมสีดำ
เขาขยันแข่งมากเลย
คนสวย
ผู้แข่งเนี้ยอย่าง
Black and Green
คนละมือกันแล้วทีมทีรถ
โค้ชน้ำเงินแดง
เขาตีมา
เออ
กี่โมง ก็แต่เขาไปตี NBG ใช่ไหมที่เขาแบบ NB นี่คือไม่ใช่ BG ใช่ไหมขยับมาจาก BG นิดนึง
เอ็นก็คือเอ็นคนหนึ่ง beginner คนหนึ่ง ไม่เนี่ยกายเจอกันดีกัน
โอ้สภาพ
เอาก็เอ็นคนหนึ่ง beginner คนหนึ่ง
โอ้
โอ้ยชนะปะล่ะ เกมแรกอะ
แต่เที่ยว มันตีหอกนั่นแหละ
ว้าว
มันตีมันเนี้ยกูตอนนั้น ถึงบอกว่า6 โมงได้กลับ
โอ้โห
น่าไว้ใจพี่โด่ง โด่งตีดีมากพี่โด่ง
พี่หนุ่มเก็บ
เขาก็เขาอัดรายการนี้อยู่ใช่ไหม
ฮะ
พี่โด่งเขาอัดรายการนี้อยู่ เขาไม่กลับไวหรอก เชื่อแม่แพ้ก็ได้
อันนั้นมันอยู่แล้ว มันอยู่แล้วโนหนึ่งไม่พึ่งโนสอง
สวย
พี่โด่งเขาตีฉลาดเขาไม่ได้ตีแบบแรงมาก
ใช่พอตีมันแรง
โอ้
ชอบทำเกมอย่างเงี้ย หยอกไปเรื่อยให้เขาตก
ตีกันยาว ตีกันยาว
มึงดูดิพี่แชมป์ เต้นโยกตูดก่อนไม่ก่อน
เอา สวย โอ้ย
เมื่อกี้ชนะเปล่า หยุ่มเปล่า
ไม่อยู่มันที่กูเจ็บหลังกูบอกมันแล้วว่าแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะตีจอยไปอย่างเงี้ยแต่มันอะนอยตัวมันเองเพราะมันทำไม่ได้ มันนอยจนแบบว่ามันแบบโอ๊ย กูแบบหน้าออกเลยออกอะไรเงี้ยรูปซ้ำหน้ามันยังซ้ำไม่ได้เลย
อุ้ย
บอกแล้วเนาะ
ไอ้กูไม่ได้ว่าอะไรมันเลยกูมันบอกกูไม่เป็นไรกูบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าไม่ได้อันนี้แล้ว
ไม่เคยเห็นมือตีเดี่ยวฝั่งนี้มือตีเดี่ยวของสนาม
เอาเลยเอาคุณหนุ่มมาถึงว่า
โอ้ โอ้โหย โอ้ย อ๋อพี่ติทำไมเราไม่ได้คู่กัน
เรา สอบไม่ใช่เหรอ
ที่สนามไหนวะบางบ่อวีโก้
ดูวิ่งไงพี่
พี่ติเราต้องไปท้าพี่วิ่งแข่งแล้วแหละ เขาแบบว่า
มีสหาแวร์เฮาส์เหรอ
พี่ติถึงขนาดไม่คุยเดินไปเลย อะไรนะพี่ อ๋อผมไปอยู่แล้วผมไปอยู่แล้ว ผมไปอยู่แล้วอยากไปเตียนอะไรก็ไป จัดไป ผมเคยไปแข่งกับแกแล้วที่รีโอโรบอท เคยไปแข่งแกรอบนึง ไม่ได้พวกแกที่หมายถึงว่าแบบไปด้วยกันแบบ ไปตีด้วยแก แพ้ราบ
หล่อจริงๆเนี่ยค่ะ
ใช้คำว่าราบด้วยนะ
แม่งแบบ
ไม่หรือว่า
เออ
มีเอ็นลบเหรอเขาไปแข่งอะไรกันนะไหนวะแต่พี่ได้ไปไหมวันนั้นอะ วันที่พี่ติดลงด้วยเรโอโรบอท บีซีแหละ อ๋อไม่ใช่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 น่าจะเป็นอัน ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นจะไม่มีเอ็นลบมั้ง อาจจะเอ็นเพราะว่ามันกระโดดเลยพี่ ไปยืนอ้าปาก ทีมน้ำเงินทีมฟ้า ว้าว นี่เรา
พี่ลาเต้ซื้อผลไม้มาจากไหนอ่ะ ซื้อผลจัง
อะไรจ๊ะ
ซื้อผลไม้มาจากไหน
ซื้อผลไม้มาจากร้านขายยามั้งเธอมารับผลไม้สิ
ตรงไหนไม่ใน
หน้าเซเว่นไง
อ๋อเหรอ
ไม่อันนี้ซื้ออยู่ตรงร้านแดง
แต่ว่าหน้าเซเว่นมีทุกอย่าง everything
ใช่ไหมเราก็ไม่ผิดคำถามอ่ะ
เอาบอก
จริง
เราอร่อยเราว่าอร่อยดีอ่ะ มันถูกด้วย
ถูกของพี่คือเท่าไหร่
20
แพง10 บาทก็พอแล้ว
นี่นะส้ม มินิ
อ๋อหมายถึงทั้งกล่องเนี้ยเหรอ
อย่างนี้เลยนะ
ทั้งกล่องเนี้ยเหรอ
ใช่20 ถูกมาก
เออถูกถ้าอย่างนั้นนะถูก
มันมีแอปเปิลด้วย
<laughs>
โอ๊ย
ลูกกูมันไม่เลี้ยวเลยอะ
ได้ยิน อะไรนะคะ
ลูกชายหนูมันไม่เลี้ยวเลย
<laughs> เขาบ่นเธอ
บอกว่าลูกชายไม่เลี้ยวเลย
ไม่ยอมเลี้ยว
ต้องให้เวลาฟื้นฟูนิดนึงสมรรถภาพ อยากเจาะสิวที่ปากมากตอนเนี้ยเจ็บเจ็บ
ใครขึ้น
หนูชอบจุ๊บแมว แล้วคือแมวก็คือเลียแมงสาบ
ถ้ามันเป็น อ๋อโอเคเลิก
<laughs>
คุยดีกว่า <laughs> กลัว
จริงแมวเลียแมงสาบกัดจิ้งจก
ไม่
แต่ว่าหนูก็ชอบจุ๊บมันเพราะว่ามันน่ารัก
อืม ไม่น่าหรอกครั้งแรกวันนั้นน่ะเห็นเหมือนขาอะไรอยู่ปากเธอ่
ใช แล้วก็คือกินเลยนะเพราะว่ารู้สึกอร่อย นึกว่าขาตั๊กแตนกินเลย
พ่วง
เออ
ไว้
โอ
เอ้ย
้ ย
นึกว่าไม้จะลอยมา ไว้ รู้ สวยอีก โอ้ย
แต่นี่ก็คือมึงเลิกกับพี่โจแล้ว โอ้โห แล้วมันบอกว่ามันพาแฟนเก่าว่าอ๋อเลิกกันแล้วเหรอกูโหเลิกแล้วเหรอ บอกว่าเออเลิกแล้วมั้ง
ใช่
ก็อีปอกูก็อีกะมันบอก
แพ้ไปสองเซต